สวัสดีทักทายด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เล่นเกม World of Airport ครับ ยินดีต้อนรับสู่สนามบิน BKK ครับสนามบินสุวรรณภูมิในเกม World of Airport มีผู้เล่นหลายคนน่าจะอยู่สนามบินนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะ คิดว่าเยอะมากประมาณนั้น สนามบินนี้ผมก็เล่นครับ เล่นนะแต่ว่าไม่ค่อยได้รับสัญญา การเชื่อมต่อผู้เล่นต่อผู้เล่นครับ มีกี่คนเนี่ยต้องเข้าไปเช็คดูครับ เป็นพันธมิตรที่อยู่สนามบินนาโกย่าครับนำ Airbus 380 มาเชื่อมสัญญาที่สนามบิน MCT ที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ด้วย ซึ่งผมมีเป้าหมายครับ จาก BKK ว่าจะส่งสัญญาไปที่ไหนครับ ไปที่ลอนดอนฮีทโรว์มากกว่าครับ การส่งสัญญาไกลมันจะกำไรต่อเที่ยวมันน่าจะคุ้มกว่าครับ อันนี้น่าจะคุ้มกว่าจริงๆ ส่วนประเภทสัญญาครับ ดูให้ดีครับ ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นที่อยู่ BK เนี่ย ว่าได้สัญญาประเภทไหนแล้ว ซึ่งดาวที่ 1 มันก็จะแจ้งชัดเจนครับว่าเป็นสัญญาท้องถิ่น ดาวที่ 2 จะเป็นสัญญาภูมิภาค ดาวที่ 3 จะเป็นสัญญาระหว่างประเทศนั่นเอง แต่ดูที่เลเวลดูก็ได้ครับ ว่าผู้เล่นนั้น รางวัลความคืบหน้าเลเวลที่เท่าไหร่ได้รางวัลความคืบหน้าอะไรมันก็จะแจ้งตามตรงเลเวลครับหรือว่าผู้เล่นจะมีเครื่องบินเงิน เอามาแลกเครื่องบินทองก็ได้ครับ หรือว่า เพื่อที่จะปลดล็อกตรงบัตรพรีเมียม แต่ละสนามบิน จะประมาณนี้นั่นเองครับ ความยากง่ายอยู่ที่ผู้เล่นครับ ส่วนตะกร้าสีส้มใช่ไหมทำไมเครื่องบินเงินเยอะแท้เครื่องบินเงินสะสมมานานมากครับ ไปดูที่ตะกร้าสีส้มครับ ไปดูตรง Golden Airplanes มันก็จะแจ้งให้ทราบครับ ทีนี้ดูที่ว่าตอนนี้ เห็นไหม ตรงเครื่องบินทองตรงนี้มันก็จะแจ้งให้ทราบครับว่าผู้เล่นนั้นมีเครื่องบินเงินเยอะไหม มูลค่าเครื่องบินเงินแลกเครื่องบินทองได้กี่เหรียญมันก็จะแจ้งให้ทราบครับ ถ้ามีเยอะก็สามารถแลกสะสมเอาไว้ครับแลกเครื่องบินทองสะสมเอาไว้ มันก็จะแจ้งให้ทราบละ ก็คือพรุ่งนี้ครับ สามารถนำเครื่องบินเงินมูลค่าที่มันแจ้งไปเมื่อสักครู่ ใช่ไหม24 ชั่วโมงสามารถแลกได้มาคือ1วัน ส่วนเครื่องบินทอง 10 เหรียญ ใช้เครื่องบินเงินจำนวนกี่เหรียญครับแลก มันก็จะแจ้งน่าจะประมาณ7วันมั้ง แลกสะสมเอาไว้ครับ ประมาณนั้น แลกสะสมเอาไว้ ส่วนประเภทสัญญาตรงนี้ครับ มีผู้เล่นอยากถามมาว่าดูขอสัญญา cargo ได้ไหมคลาสไหนก็ได้ ให้ผู้เล่นไปที่ตรง สัญญาแผนที่โลกครับทำการค้นหาเลย หน้าตาแมป จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ทีเนี้ย เราต้องการ cargo ใช่ไหม ข้อมูลรายละเอียดฝั่ง ขวามือของผู้เล่นมันก็แจ้งละแต่ไปที่ตรงกล่องสี่เหลี่ยมนี่ครับ กล่องสี่เหลี่ยมนี้ เราต้องการ cargo class ไหน class F ใช่ไหม เนี่ย class F ก็ต้องดูว่า มันโชว์สนามบินไหนบ้าง ถ้าเราจะเอามาทำเป็นสัญญาสายการบินนะ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องบิน cargo ครับกำไรต่อเที่ยวมันจะน่าจะได้เยอะกว่า ก็ต้องดูครับ ซูมดู ว่าถ้าเป็น class F สัญญาสายการบินจะมีสัญญาสายการบินจากสนามบินไหน เข้าไปดูรายละเอียดได้ครับ ซาอุดิอาระเบีย ให้มันแสดงข้อมูลตรงนี้ครับ อันนี้เป็น class F นะ เป็นสัญญาสายการบิน แตะไปที่ดูรายละเอียดได้ครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้ เข้ามาดูตรงรางวัล ว่าในกรณีถ้าผู้เล่นบินครบการจัดการตามสัญญาบินครบ 10 เที่ยวใช่ไหม ผู้เล่นจะได้ค่า XP จำนวนเท่าไหร่ เครื่องบินเงินจำนวนเท่าไหร่ ก็เรียกว่าต้องบินการจัดการต้องบินให้ครบตามสัญญาครับ ชอบรุ่นนี้คลาสนี้ไหม แต่ว่าต้องเป็นสัญญาระหว่างประเทศด้วยนะ คือดาวที่ 3 แต่ถ้าบางทีผู้เล่น ถ้าผู้เล่นยังไม่ได้สัญญาระหว่างประเทศ สามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ แต่ว่ามันจะมีมูลค่าเครื่องบินเงินมาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง ผู้เล่นต้องการสัญญา ถ้าส่งไกลคิดว่ามันจะโอเคกว่านะ อย่างเช่นในกรณีถ้าผู้เล่นอยู่ BK ถ้าเป็นสนามบินลอนดอนฮีทโรครับ เป็นสัญญา cargo เป็น British Airways ครับ ให้มันแสดงข้อมูลครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเข้ามาเช็คนะ ใช้มูลค่าเหรียญเขียวจำนวนเท่านี้ เข้ามาดูรายละเอียดครับว่ากำไรต่อเที่ยวมันเท่าไหร่ มันก็โอเคอยู่ แต่ผมจะสนใจให้ความสนใจตรงนี้ครับ ถ้าบินครบการจัดการตามสัญญา มันก็จะว่ามันจะให้เท่าไหร่ มันก็ถือว่าโอเคอยู่ทำไมมี1/1 1/1หมายความว่าผู้เล่นต้องบินให้ครบ1เที่ยวครับ ผู้เล่นจะได้ค่า XP รวมไปถึงเครื่องบินเงินตามมูลค่าที่มันแจ้ง การจัดการตามสัญญาต่อไป คือต้องบินให้ครบ2เที่ยวครับ ผู้เล่นก็ต้องนับ1ถึง2ใหม่ ถ้าบินครบ2เที่ยว การจัดการตามสัญญาผู้เล่นต้องบินให้ครบ3เที่ยวครับ ต้องนับ1ถึง3จนกว่าจะครบ10ครับ ถ้าครบ10เที่ยวละทีนี้มันจะไม่โชว์ใน1/1แล้วมันจะโชว์ 10/10 ทีเดียว หมดกำไรต่อเที่ยวหรือว่ารายได้มันก็แจ้งตรงกำไรต่อเที่ยวที่มันแจ้งเป็นข้อมูลสีเขียวด้านเป็นเหรียญเขียวประมาณนั้น ถ้าผู้เล่นต้องการสามารถเอามาเลยครับ ดูมูลค่าเหรียญเขียวของผู้เล่นด้วยนะ แต่ว่าเหรียญเขียวสนามบินบิน BK ผมน้อยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าเล่นครับ พอไหมนะต้องดูเหรียญด้วยว่าพอไหมประมาณ จะเอา สายการบินไหนอีกที่ชอบ อันนี้ลักเซมเบิร์กใช่ไหม เป็นสายการบินไหนเนี่ย cargolux cargolux นี่มีละ จะเอาตัวไหนอีกอันนี้ก็ลองดูนะ อันนี้ มูลค่าก็เข้ามาเช็คดูครับ สายการบินไหนมาจาก เบลเยียมใช่ไหมเยอรมนีหรือเปล่า ใช่ปะ น่าจะเป็น ส่วนใหญ่ทุกสายการบินผมจะเช็คตรงนี้นะ ว่าถ้ามันบินครบการจัดการตามสัญญาแล้วมันจะให้ค่า XP จะเท่าไหร่เครื่องบินเงินเท่าไหร่ก็โอเคนะแต่ถ้าผู้เล่นมีเหรียญเขียวเยอะก็สามารถ จัดการได้เลยครับนำมาทำภารกิจได้เลย ดู ผู้เล่นดูสล็อตใบสัญญาด้วยนะ1ใบต่อ1ลำครับต้องการจัดเลยครับ จะพอไหมดูอยากได้หลายลำอยู่ประมาณ <laughs> จริงๆอยากได้หลายลำอยู่นะ มีผู้เล่นคนไหนอยู่ลอนดอนฮิโรบ้างครับส่งสัญญาไหมสักลำได้ไหมมาที่ BKK เอารุ่นไหนที่มันได้ประมาณนั้นจัดมาให้หน่อยสักลำ ถ้าเป็นคลาส G คิดว่าไม่มีนะ อาร์เทนอฟมีไหมอาร์เทนอฟน่าจะอยู่แถว ยูเครนไหม ต้องเลื่อนดูครับเลื่อนดูตรง map คิดว่ามีไหมประมาณนั้น อิสราเอล มันก็จะแจ้งสัญญาสายการบินครับ เนี่ยอาร์เทนอฟ ไม่มี A225 มีจะมี2 124 A124 ถ้าบินการจัดการครบตามสัญญาเครื่องบินเงินจะได้เท่าไหร่ค่า EP จะได้เท่าไหร่ประมาณนั้น กำไรต่อเที่ยวรายได้จริงมันก็โชว์ตามนี้ครับมันก็จะแจ้งให้ทราบ มันอยู่ที่ผู้เล่นครับ ต้องลองดูถ้ามันใกล้อันนี้น่าจะเป็น อาร์เทนอฟเหมือนกันเนี่ย แต่จริงยังไม่อยากได้นะส่วนตรงนี้ครับเดี๋ยวจะ โอเคเรียบร้อย การมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มผู้เล่นสามารถสุ่มได้นะ ว่าจะได้เครื่องบินรุ่นไหนคลาสไหนที่มาทำการ connection ที่ BK ที่เราเล่นครับสามารถอันนี้ได้ว่าเป็นรุ่นไหนคลาสไหน PSG ครับเป็นคลาส E เป็นรุ่นที่มันแจ้งครับเราจะรับมาทำสัญญาก็ได้นะ ไม่รับมาทำสัญญาก็ได้ครับ1ชั่วโมงมันก็จะ หายใหม่แต่ถ้าเป็นสัญญาระหว่างประเทศ สามารถเช็คดูได้ครับว่าเป็นรุ่นไหนคลาสไหนเราชอบไหมไม่เอามาทำภารกิจก็ได้แบบนั้น แล้วแต่ผู้เล่นครับ ส่วนใหญ่ผมจะให้ความสำคัญที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ การบริการหรือว่า ต่างๆของพวกมันเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะ max สุดแค่ 75 ลำใช่ไหม ถ้า cargo สูงสุด 20 ลำ แต่ตัวนี้ผมให้มัน max แค่ 29 ลำ หรือว่าถ้าผู้เล่นมีเหรียญเขียวเยอะก็ไล่ปลดล็อกไปทีละลำก็ได้ครับ ผู้เล่นจะมีเยอะขนาดไหน การจัดการมันก็ max สุดได้แค่ตรงนี้ครับ ให้มาเช็คดู เพิ่มไปเรื่อยครับประมาณนั้น ถ้ามีเหรียญเขียวเยอะนะ เพิ่มไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ มีลำนี้รอลงใช่ไหม ส่วนเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงในเรื่องของ cargo ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยว cargo น่าจะอยู่มุมนี้เนาะ มุมนี้ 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 เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ ในเรื่องของการปลดล็อกใช่ไหม มันมีกี่หลุมจอด อันนี้ปลดล็อกหมดละ ในกรณีถ้าผู้เล่นจะปลดล็อกหลุมจอดใช่ไหม ปลดล็อกหลุมจอด เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ถ้านำเบอร์นี้ มันก็แจ้งแล้วว่ามันจอดได้กี่คลาส กี่ขนาด ถ้าสมมติว่า ถ้าเป็นคลาส F ครับ สูงสุด มันต้องใช้เครื่องบินเงินเหรียญเขียวในการปลดล็อกเท่าไหร่ เราสามารถเลือกเป็นคลาสได้ไหม เลือกได้ครับ ในกรณี ถ้าผู้เล่นต้องการ อันนี้เต็ม max นะ ก็คือจำนวนเท่านี้ครับ ถ้าผู้เล่นปลดล็อกทีเดียวเลย ทั้งกี่คลาสเนี่ย น่าจะเป็น5 number ครับ ตั้งแต่คลาส A คลาส B คลาส C คลาส D คลาส E F จอดได้ ทุกคลาสและหลุมนี้นะ ว่ามันใช้เครื่องบินเหรียญเขียวในการปลดล็อกเท่าไหร่ มันก็แจ้งแล้วจะได้สล็อตใบสัญญามา1บวกกับทีมจัดการมา1ครับ มาดูอีกหลุมนี้ครับ ถ้าในกรณีถ้าเราล่ะ เราจะเอาแค่คลาส D ใช่ไหม จะเอาแค่คลาส D มันก็จะแจ้งว่ามันใช้ เหรียญเขียวในการปลดล็อกเท่าไหร่ มันก็จะทราบครับ ทีนี้ ล็อกไปเลย มันก็แจ้งทีเนี้ยเราต้องการเพิ่ม อีกคลาสใดคลาสหนึ่งคลาสที่มันขาดคือคลาส E ครับเป็น cargo นะ cargo มันอยู่โซนนี้ครับ ทีนี้เราจะไม่ได้ละเราจะไม่ได้ทีมจัดการกับสล็อตใบสัญญามาละเพราะว่า หนึ่งหลุมเนี่ยมันบอกว่าให้เลือกคลาสใดคลาสหนึ่งหรือขนาดใดขนาดหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะ ได้ใบสัญญากับทีมจัดการมันหนึ่งครับนี่ก็ไม่ได้นะ ได้มาละ เรียบร้อยครับ มีลำไหนลำไหนเดี๋ยวคือในกรณีถ้าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ในกรณีที่ว่า ใช่ไหม รับรางวัล หมายความว่าเครื่องบินลำนี้มันบินครบการจัดการตามสัญญาครับ ตอนนี้บินครบกี่เที่ยวละ6เที่ยวใช่ไหม บินครบ6เที่ยวผู้เล่นจะได้ค่า XP เท่าไหร่เครื่องบินเงินเท่าไหร่มันก็แจ้งครับ เนี่ยรับ มันก็แจ้งตามนี้เลย การจัดการตามสัญญารอบต่อไป ผู้เล่นต้องบินให้ครบ7เที่ยวนะต้องนับ1ถึง7ใหม่ครับ ลำนี้ก็เหมือนกัน ว่าบินได้กี่เที่ยวละ บินได้4เที่ยว บินครบ4เที่ยวละจะได้ค่า EP จำนวนเท่านี้ เครื่องบินเงินจำนวนเท่านี้ครับด้านล่างที่มันแจ้ง ส่วน กำไรต่อเที่ยวมันก็แจ้ง ให้ทราบอยู่ที่ตรงชั้นประหยัดครับ รับรางวัลพร้อมขยายสัญญาประมาณนั้นมันจะต่างกับประเภทสัญญาสายการบินนะ สัญญาสายการบินมันจะไม่มี1/1อย่างเงี้ยเพราะไม่มี1/1 1/2อย่างเงี้ยนะ รับรางวัลไปเรื่อยๆครับ ในกรณีถ้าเป็นสัญญาสายการบินใช่ไหมสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่น มันจะโชว์หรือเปล่าโชว์แบบนี้ครับเห็นไหมมันจะไม่มี1/1 2/2นะเพราะว่ามันจะคือเครื่องบินทุกรุ่นทุกลำทุกคลาสครับการจัดการตามสัญญาต้องบินให้ครบ10เที่ยวอันนี้จะเป็นสัญญา การเชื่อมต่อผู้เล่นต่อผู้เล่นครับที่อยู่สนามบินนาโกย่ามันก็แจ้งละเจ้าพีจะเท่าไหร่เครื่องบินเงินเท่าไหร่ต้องจะบินได้5เที่ยวครับ สัญญาจากไหนพันธมิตรชื่อว่าอะไรมันก็จะแจ้งด้านนี้เลย ไม่แน่ใจว่ามีรุ่นไหนคลาสไหนที่ไปสนามบินนะ ลอนดอนที่โทรได้นี่ไม่แน่ใจนะอันนี้เป็นเครื่องบินครับสามารถเอาไปเชื่อมสัญญาพันธมิตรผู้เล่นต่อผู้เล่นได้ว่าไม่แน่ใจว่ามีไปไหนสามารถเช็คได้เช่นกันนะ สามารถเช็คได้คือกัน แต่จริงๆอยากจะให้ผู้เล่น โซนนี้นะ